ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมต่อนะคะ ในสาระการเรียนรู้ หน้าที่พลเมืองนะคะจากคราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับการ กู้ยืมไปเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ สัญญาการเช่าทรัพย์นะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ สัญญาก็คือ เหมือนที่เรา เรียนมาแล้วนะคะก็คือ ข้อตกลง ระหว่างสองฝ่าย ซึ่งทำไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเนาะ เพื่อ จุดประสงค์ ทางกฎหมาย นะคะถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผิดสัญญา ก็จะมี ฝ่ายที่ผิดสัญญาก็จะมีบทลงโทษนะคะตามที่เราได้ทำในสัญญานั้นเนาะ อันที่หนึ่งนะคะ เช่าทรัพย์ เช่าทรัพย์ก็คือสัญญาซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้ให้เช่าตกลงให้บุคคลอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้เช่า ได้ใช้หรือได้รับประโยชน์ในทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งชั่ว ระยะเวลาอันจำกัดนะคะและผู้เช่าตกลงจะให้ค่าเช่า แก่ผู้ให้เช่า งงไหมคะอันนี้ก็เหมือนกับการเช่าบ้านเนาะเช่าหอพักอย่างนี้ค่ะ หลักเกณฑ์การเช่านะคะ ก็คือ การ มีอยู่ด้วยกัน2อย่างนะคะ 1.1 ก็คือการเช่าสังหาริมทรัพย์ที่เราเรียนมาแล้วสังหาริมทรัพย์ก็คือสิ่งที่มันเคลื่อนย้ายได้นะคะเนาะ ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐาน เป็นหนังสือก็ได้นะคะแม้จะเป็นการเช่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษเช่นเรือที่มีระวางตั้งแต่5ต้นขึ้นไปแพหรือสัตว์พาหนะเนี่ย ก็ไม่ต้องมีหลักฐานการเช่าเป็นหนังสือนะคะยกตัวอย่างเช่น นายราม อ๋อนี่เช่านะคะเช่าม้าของนายลักษณ์เพื่อนำไปเป็นม้าแข่งเป็นระยะเวลา5ปี นายลักษณ์มอบให้แก่นายรามเมื่อครบกำหนด2ปีนะคะนายรามส่งคืนม้าแข่งให้นายลักษณ์ แต่ไม่ยอมชำระค่าเช่าถือว่านายรามเป็นฝ่ายผิดสัญญาจะต้องรับผิดต่อนายลักษณ์ นะคะคือต้องชำระค่าเช่าให้แก่นายลักษณ์ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ การเช่าสังหาริมทรัพย์อันที่สอง การเช่าอสังหาริมทรัพย์ก็คือสิ่งปลูกสร้างที่เคลื่อนย้ายไม่ได้เนี่ยจะต้องมี หลักฐานเป็นหนังสือลายลักษณ์ อักษรต้องลงลายมือชื่อนะคะ ผู้ที่ทำผิดเนี่ย จะต้องลงลายมือชื่อมิฉะนั้นจะฟ้องร้องกันไม่ได้นะคะ และถ้าเป็นการเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นระยะเวลาเกินกว่า3ปีขึ้นไปเนี่ย หรือตลอดอายุของผู้เช่าเนี่ย ผู้ให้เช่าจะต้องทำเป็นหนังสือนะคะและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่มิฉะนั้นจะฟ้องร้องกันได้เพียง3ปีเท่านั้น นะคะต้องทำ ตัวอย่างเช่นนางสาวจันตกลงเช่าห้องพักของนางดาวเป็นเวลา3ปี แล้วก็ทำหนังสือเช่านะคะ ไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อ พนักงานเจ้าหน้าที่ โดยตกลงชำระค่าเช่าเป็นรายเดือนเดือนละ 5,000 บาท นะคะนางสาวจันเนี่ยเช่ากับนาง เจ้าของก็คือนางดาวเนี่ย ปรากฏว่านางสาวจันชำระค่าเช่าทุกเดือนเป็นเวลา3เดือนแล้วไม่ชำระอีกเลยสัญญาคือ3ปีนะคะถือว่านางสาวจันผิดสัญญา นางดาวมีสิทธิ์ที่จะบอกเลิกสัญญาได้เลยนะคะแล้วก็ นางสาวจันเนี่ยจะต้องรับผิดในค่าเช่าที่ค้างชำระต่อ นางดาวก็คือ อยู่ไปเท่าไหร่ไม่ยอมจ่ายก็คือชำระค่าเช่าเท่านั้นนะคะอันนี้คือความผิด ใน กฎหมายแพ่งเนาะ ในหัวข้อที่2นะคะหน้าที่และความรับผิดของผู้ให้เช่า นะคะ1ผู้ให้เช่าต้องส่งมอบทรัพย์สิน ซึ่งให้เช่าในสภาพที่ซ่อมแซมดีแล้วนะคะก็คือจะเช่าจะให้คนอื่นเช่าเนี่ย เราต้องดูว่าสภาพ ยกตัวอย่างเช่นเช่าห้องพักใช่ไหมคะห้องพักเนี่ยต้องมีสภาพที่สมบูรณ์ดีนะคะพร้อมใช้งาน 2. ผู้ให้เช่าส่งมอบทรัพย์สิน ซึ่งให้เช่าโดยสภาพที่ไม่เหมาะสมแก่การใช้ประโยชน์ของผู้เช่าผู้เช่าจะบอกเลิกสัญญาก็ได้ ถ้าห้องพักมันไม่สะอาดมันชำรุดเสียหายนะคะผู้เช่าบอกเลิกสัญญาได้เลย 3. ผู้ให้เช่าต้องรับผิดชอบในความชำรุดบกพร่อง ซึ่งเกิดขึ้นในระหว่างเวลาเช่าโดยผู้ให้เช่าต้องจัดการซ่อมแซมในสิ่งที่จำเป็น เว้นแต่การซ่อมแซมนั้นมีกฎหมายหรือจารีตประเพณีว่าผู้เช่าต้องซ่อมแซมเอง อย่างเช่นเราไปเช่าหอพักอย่างเงี้ย ถ้าหลอดไฟเสีย ผู้ให้เช่าจะต้องเป็นคนที่มาซ่อมให้เรา นะคะอันนี้คือหน้าที่ของผู้ให้เช่าเนาะ หัวข้อที่3หน้าที่และความรับผิดชอบของผู้เช่าถ้าเราเป็นคนเช่าห้องเนาะ1ผู้เช่าจะใช้ทรัพย์สินที่เช่าในกิจการอื่นนอกจากที่ตกลงกัน ตามในหนังสือ นอกเหนือจากนั้นไม่ได้นะคะถ้าเราเช่าห้องเพื่ออยู่อาศัยเราจะต้อง ใช้ห้องนะเพื่ออยู่อาศัยจะทำค้าขายก็ไม่ได้ทำไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีสัญญาเช่าอยู่ 2. ผู้เช่าจะต้องสงวนทรัพย์สินที่เช่านั้น เช่นเดียวกับทรัพย์สินของตนเองก็คือหมายถึงว่าจะต้องดูแลทรัพย์สิน ในห้องเช่านะเหมือนเป็นทรัพย์สินของตนเองและต้องบำรุงรักษา ทั้งทำการซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆนะคะหรือแม้กระทั่งทำความสะอาดนะคะ 3. ผู้เช่าจะต้องให้ผู้ให้เช่า หรือว่าเจ้าของเนี่ยหรือตัวแทนของผู้ให้เช่าเนี่ยตรวจดูทรัพย์สินที่เช่าเป็นครั้งคราวได้ ในระยะเวลาอันเหมาะสม นะคะไม่ใช่ว่าเราเช่าแล้วไม่ให้เขาเข้าห้องเลยไม่ใช่นะคะผู้ให้เช่าเนี่ยสามารถที่จะขอตรวจดูทรัพย์สินของ ในห้องได้นะคะว่ามีอะไรชำรุดเสียหายหรือเปล่า ข้อที่ 4 ถ้าผู้เช่าไม่ชำระค่าเช่าเราไปเช่าห้องเขาเนี่ยแล้วเราไม่จ่ายค่าเช่า ผู้ให้เช่าจะบอกเลิกสัญญาได้ นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นในการเช่าทรัพย์สิน อาจจะต้องมีสัญญา นะคะ สำหรับวันนี้ลักษณะของการกระทำผิดและก็การรับผิดทางแพ่งในส่วนของการเช่าซื้อ มีเพียงเท่านี้นะคะให้เรียนกลับไปทบทวนแล้วก็อย่าลืม ทำ ใบงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะ